สวัสดียาม เช้าๆของวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ยัง ครึ้มๆอยู่เหมือนเดิม มีเวลาอยู่กับตัวเอง ทุกวันทั้งวันทั้งคืน <laughs> ก็คิดโน่นคิดนี่เรื่อยเปื่อยไป เหมือนคิดถึงอดีต อดีตที่เคย ทำงานหนักมา ทำจนไม่มีเวลาใช้เงิน <laughs> จริงๆนะ ก่อนกลับมาเมืองไทยเนี่ย ทำงานทำงาน ค่ำมาก็ไม่ใช่ค่ำหรอกค่ะ ประมาณดึกอะค่ะ ก็พักหลับ วันหยุดก็หลับ <laughs> ไม่มีเวลาจ่ายเงินเลย อยู่เมืองนอก แล้วก็จะหาเวลาซื้อของ ตอน หลังคริสต์มาส New Year ตอนนั้นเขาจะลดราคา ก็เป็นนาทีทองของเรา เป็นโอกาสของเราที่จะได้ซื้อของถูก พวกเสื้อผ้าค่ะ หลังจาก ใช้ชีวิตแบบลุยงานมา นานหลายปี ก็ถึงเวลาที่เราได้ รับผล ได้รับ <laughs> ผลคืนจากกองภาษีอะไรนะคะ เขาก็จ่ายคืนให้เรา วันที่ ได้รับเงินก้อนแรก จำได้ว่า นั่งอยู่บนขอบบ่อปลาทางโน้น ดีใจ โลกนี้เป็นสีชมพูสำหรับเรา ก็ชีวิตก็คงที่ ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำอีกต่อไปแล้ว <laughs> อยู่ประมาณนี้แล้ว <laughs> จะสูงอีกก็คงไม่ได้แล้วค่ะ อายุ 71 แล้วค่ะ ทุกวันนี้ ชีวิตสิ่งรอบตัวของเราก็ยังเป็นสีชมพูอยู่นะคะ <laughs> ถึงจะ 71 72 นะคะ โลกของเราก็ยังเป็นสีชมพูอยู่ อยู่กับลูกๆหลานๆ <laughs> ใช้เวลาช่วงสุดท้าย พักผ่อนเต็มที่ อยู่แต่ในเตียง <laughs> ถ้ามีคนเข็นรถ ส่วนมากก็จะเป็นน้องกาย น้องกายก็เข็นย่าออกไปชมสวน อาทิตย์นี้ก็ได้วันเสาร์ ชมสวน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไป กลับไปโรงพยาบาลอีกค่ะ นครพิงค์ ไปหาหมอ หมอไตค่ะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ซ่อมใหญ่ <laughs> รีโนเวท <laughs> จะเรียกว่ารีโนเวทก็ไม่ได้ เพราะมันหมดอายุการใช้งานแล้วค่ะ อะไรอะไรก็ทรุดโทรมไปละ ทำใจได้ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ